ก็รวยแล้วนะ อยู่ในเมืองจีนถ้าสมมติว่าที่ไหนนะร้อยกว่าหยวนก็ซื้อได้นะหมายความว่า เอ่อถูกสุด มีอย่างเมื่อสิบสองปันนานะที่เรียกว่าวัดหัวเมืองลื้อเนาะ วัดหัวเมืองลื้อ วัดวัดน่ะเข้าวัดน่ะร้อยหกสิบเก้าหยวนโอ้ร้อยหกสิบแปดหนึ่งร้อยหกสิบแปด เอ่อขวามือนะคะขวามือหน่อยเส้นเล็กๆอีกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นน่ะเขามีเส้นเล็กๆนะเส้นทางสายม้าชา เมื่อก่อนน่ะเอาชาขนไปถึงที่ที่แบบน่ะ
อ๋อมาตามเส้นนี้เหรอ
เออใช่ม้าชาใช่ใช่ไม่ใช่ว่าม้าม้าตัวเดียวสองตัวนะ ยี่สิบสามสิบตัวเป็นเหมือนแบบ
โอ้ยเลขก็ทำ
หลายสิบตัว แต่ว่านะฤดูฤดูหนาวนะบางทีน่ะ หมาก็กระตกลงไปก็มีนะก็เจออยู่ แล้วก็เนี่ยเนี่ยเส้นทางทางขวามือ ทำไมเขาต้องไปเอาชา เขาขนชาไปขายที่ที่แบบชาผูเออนะที่ทุกวันที่เรากินแล้วก็ทีนี้นะคะก็เอาเอาอันนั้นนะเรียกว่าเอาผ้าเอาเสื้อผ้าอะไรต่างๆมาแลกเปลี่ยนไง ผ้าไหมอ่ะ เมื่อก่อนก็เรียกว่าเออเส้นทางสายไหมใช่ไหมคะ
จริงๆน่ะ คนจีนก็บางคนเขาก็อิจฉานะ
เอา ผ้าฝ้ายผ้าอะไร
อย่าเราพูดไม่ชัดด้วยนะแต่ว่านะยังไงก็พูดได้นะพาออกมานะหกเจ็ดวันนะพูดตลอดเลยพูดจนไม่อยู่เลยเนาะ ถ้าหากว่าบรรทัดให้ให้ขึ้นมาพูดสักครึ่งชั่วโมงก็ จบแล้ว
พูดจนลูกค้าหลับ
เออ เออพูดจนจนคือว่ามันทำฟันจนหูอื้อแล้วอ่ะท่านอ่ะหกเจ็ดวันนี่ใช่ไหมฮะ ต้องค่ะอู้เสียวมากเดี๋ยวนั่งก่อนนะ โอ้ขวามือขวามือขวามือค่ะ
มือสวยมาก
นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะข้างบนตรงนั้นน่ะถ้าลุกข้ามไปอุโมงค์เดี๋ยวจะกลับเราแค่ถ้าสมมติว่าผ่านเนี่ยเราไม่รู้เรื่องการหรอกนะท่านถ้าหากว่าเราแค่ผ่านที่ข้างบนน่ะที่ที่ทำตัวน่ะ ที่ทำตัวมัน ทันดีไงท่านเลยนะเราไม่เห็นหรอก ข้างล่างน่ะโหไม่เสียวเลยเนาะ ท่านเก่งมากนี่เราจะจะลงไปเที่ยวที่ข้างข้างล่างนู่นค่ะท่าน สวยมากจริงๆเสียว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 
พูดอะทางเดิน
แต่คนที่กลัวก็กลัวจริงๆนี่ไอ้ยะ สวยจริงสวยจริงตื่นเต้นแล้วนะ โอ้อารมณ์ดีแล้วนะตอนนี้เอ๊ะ เห็นไหมวันนั้นไม่ได้เที่ยวนะวันนี้อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ อ่ายิ้มหวานๆเลยนะยิ้ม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 
เมื่อเช้ากำลังนอน
นั่นนะอ่า ใช่ยิ้มหวานแล้วเสียวเสียวตั้นนะ เนี่ยเขาก็เข้าไปเที่ยวเขาก็อยู่ที่ในอุโมงค์ข้างบนข้างในน่ะเดี๋ยวขากลับเราก็จะไป
ถ่ายรูป เอาไว้เป็นฉากถ่ายรูป
ไป ได้ได้ครับถ่ายมุมไหน โอเค โอเควิดีโอครับ เดินลงมาเลย จับเราจับเรา
ที่รักจับเราใช่ไหม จับเราจับเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีค่ะ
ครับ
อากาศดีมากค่ะ ไม่หนาวค่ะ ตอนนี้ไม่หนาวค่ะ